วันนี้เวลา 7.32 น.ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ ในการนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางสัตวแพทย์สำหรับการทรงงานวิสัญญีและการผ่าตัดภายในห้องศัลยกรรมปลอดเชื้อ ตามขั้นตอนและมาตรฐานทางสัตวแพทย์ เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยให้กับสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์เพศผู้ชื่อขุน อายุ 10 ปี เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกผิวหนังที่บริเวณหางและบริเวณช่องอก พร้อมทั้งศัลยกรรมผ่าตัดถุงอัณฑะร่วมกับการทำหมัน จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ด้วยการทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดสุนัข ร่วมกับยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบ โดยตลอดระยะเวลาการผ่าตัดทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิดผ่านจอมอนิเตอร์ ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ ความดันโลหิต รวมถึงอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับภาวะการเกิดเนื้องอกบริเวณผิวหนังหรือในอัณฑะของสุนัขพบได้ทั่วไปในสุนัขที่มีอายุมาก และสุนัขที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ หากปล่อยทิ้งไว้นานจะมีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งได้ ดังนั้นเจ้าของสัตว์เลี้ยงควรหมั่นสังเกตความผิดปกติบริเวณใบหน้าและตามลำตัวของสัตว์อยู่เป็นประจำ หากพบก้อนเนื้อที่ผิดปกติ ควรนำสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด โดยการเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อ หาสาเหตุที่ชัดเจน เพื่อหาแนวทางการรักษาที่เหมาะสม ซึ่งการผ่าตัดหรือร่วมกับการใช้ยาเคมีบำบัด และการฉายแสง จะเป็นการป้องกันการลุกลามของมะเร็งได้ดีที่สุด ส่วนการทำหมันสามารถป้องกันการเกิดมะเร็งในระบบสืบพันธุ์ และสามารถควบคุมจำนวนประชากรสัตว์ที่มากเกินความดูแล ตลอดจนลดโอกาสการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าได้อีกด้วย